กลางผืนป่าแนวเขาพนมดงรัก ซึ่งทอดตัวเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา มีโบราณสถานที่ยืนหยัดต่อกาลเวลา นั่นคือ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทหินขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือน อันประกอบไปด้วย ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือนธม เรียงรายกันในแนวเส้นทางโบราณที่มุ่งสู่เมืองพระนครหลวงแห่งอาณาจักรขอมโบราณ คำว่าธมหรือทมะ มาจากภาษาเขมรโบราณแปลว่าใหญ่ ดังนั้นตาเมือนธมจึงแปลได้ว่า ปราสาทตาเมือนองค์ใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ของประเทศไทยในปัจจุบัน ปราสาทตาเมือนธม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ประมาณรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม เป็นช่วงที่ขอมรุ่งเรืองสูงสุด และได้ขยายอำนาจมาจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในปัจจุบัน จากหลักฐานทางด้านโบราณคดีและแผนผังการจัดการวางอาคาร ปราสาทตาเมือนธมไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรมศาสนาเท่านั้น หากแต่ยังทำหน้าที่เป็นอโรคยาศาลา หรือสถานพยาบาล ตามแนวนโยบายของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่โปรดให้สร้างอโรคยาศาลากระจายอยู่ทั่วราชอาณาจักร โดยมีศาสนสถานประจำศูนย์การแพทย์ในรูปแบบของศาสนาฮินดู และต่อมาแปรเปลี่ยนตามคติแบบพุทธมหายาน ปราสาทตาเมือนธม สร้างด้วยหินทราย มีลักษณะเป็นกลุ่มอาคารหลายหลังตั้งอยู่ในแนวเดียวกัน สถาปัตยกรรมมีอิทธิพลของศิลปะเขมรแบบบายน อันเป็นแบบแผนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ด้านหน้ามีซุ้มประตูใหญ่ และมีบรรณาลัยหรืออาคารประกอบอยู่ภายในลานปราสาท ปราสาทตาเมือนธม ตั้งอยู่ใกล้กับแนวเส้นทางสมัยโบราณที่เรียกว่า เส้นทางพระราชา หรือเส้นทางสายโบราณระหว่างเมืองพระนครกับพิมาย และยังอยู่ใกล้จุดผ่านแดนถาวรช่องสายตะกู ซึ่งในอดีตอาจเป็นทางเดินทัพหรือเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ใกล้กันนั้นยังมีปราสาทตาเมือนและปราสาทตาเมือนโต๊ดที่เชื่อมโยงกันทั้งทางเชิงภูมิศาสตร์และหน้าที่ ทั้งสามปราสาทน่าจะถูกวางผังให้ทำงานร่วมกันในฐานะศาสนสถาน หน่วยพักแรม และศูนย์การแพทย์ ตามยุทธศาสตร์โบราณของอาณาจักรขอม แม้จะตั้งอยู่ใกล้ชายแดนและเคยเป็นพื้นที่ทางทหารควบคุมมาก่อน แต่ในปัจจุบันปราสาทตาเมือนธมได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ เปิดให้ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวเยี่ยมชม พร้อมมีการดูแลและบูรณะโดยกรมศิลปากร ปราสาทตาเมือนธมมิใช่เพียงหินเก่าที่หลงเหลือจากอดีต แต่คือเครื่องยืนยันถึงอารยธรรมที่เคยรุ่งเรือง ณ ผืนแผ่นดินแห่งนี้ และยังเป็นพยานแห่งความเชื่อ ความศรัทธา และความสามารถของมนุษย์ในอดีตกาลที่ควรค่าแก่การศึกษา รักษา และภาคภูมิใจ